สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดกับสิโทรสัมผัสเอาโค้งสุดท้าย ของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะว่าพ่อแต้มสิเน้นตัวใดฟันธงตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เสียเวลาเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อแต้มเลยค่ะว่าสิมีแนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแต้มก็จะมาขอแนวทางรัฐบาลแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาเนียนๆรถเนาะ
จ้าเอาเน้นๆเลยพ่อโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็สิ มีตัวกันตัวร่องอยู่บ่เราลัก
เอาทั้งวิ่งพร้อมนี่ละพ่อทั้งรักทั้งวิ่งพร้อมเลยค่ะ
เอาลักทิพย์ เอาลักทิพย์ก่อนเนาะ
ค่ะหลักสิบเนาะบนบอกให้ล่างพ่อ
บนบนบน
บนหลักสิบเนาะ
ครับ
บนหลักสิบ
มันนี่เจ็ดกับแปดเนาะเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดเนาะค่ะพ่อ
ครับ
เจ็ดกับแปด ค่ะหลักสิบบน
เอาไปใส่ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองมาจ้ะ
ครับผม
เป็นสามตัวแล้วคือตัวไหนอีกพ่อ
ก็มีแค่นั้นจับคู่เลยแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหน่วยน่ะศูนย์หนึ่งสองน่ะ
โอ้หลักหน่วยเนาะ
ครับ
หลักหน่วย ศูนย์หนึ่งสองนะจ๊ะ
ครับ
จับคู่พ่อ
งาน ก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวใดอีกพ่อ
หลักแปดกับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนั่นแหละ
แปดศูนย์ แปด หนึ่งแปดสองเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาเน้นให้เด้อ
ค่ะ
เน้นหลักเกียรตัวเดียว
ตัวใดพ่อ
เน้นหลักเกียรนะ
หลักเจ็ด ตัวเดียวเลย
แนน
เน้นหลักเจ็ดนะ
ครับแต่มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนั่นละสองตัวนั่นละ
จ้ะสามตัวค่ะ
ครับ อืม
สามตัวบ่มีพ่อมีแต่สองเนาะพ่อเนาะ
สามตัวบ่
จ้า
หลักร้อยมันเอา บ่ต้องจับคู่ก็ได้หลักร้อยกับเขียนใน เอฟ ซี เลยสี่ห้าหก
สี่ห้าหกหลักร้อยเนาะ
แม่น
หลักร้อยสี่ห้าหกเหมือนป่ะพ่อ
แม่น เอฟ ซี มันมักตัวใดก็มันจับใส่เอา
ค่ะ
แล้วสี่ห้าหกมัน
ค่ะ มักตัวใดก็จับใส่เอาเนาะ
เอาวิ่งวิ่งวิ่งบน
วิ่งบนนะคะ
ครับ
ค่ะวิ่งบน
เจ็ดตัวเดียว
วิ่งเจ็ดตัวเดียวเลยนะ
แม่น
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
อ่า
ค่ะ บนอย่างเดียวเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเลยเน้นๆว่าต้องกลับเลยนะพ่อ
แม่นก็ต้องกลับตรงๆ
ค่ะ เน้นตัวเดียวเลยหลักเจ็ดเนาะค่ะเดี๋ยวลูกจะทวนเนาะค่ะพ่อ ค่ะพ่อแต้มเนาะค่ะบนหลักสิบมีเจ็ดกับแปดเนาะค่ะพ่อ
ครับ
หลักหน่วยมีศูนย์มีหนึ่งมีสองเนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะพ่อแต้มจับให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
เด่นที่
แม่น
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะค่ะหลักแปดเนาะค่ะพ่อแต้มก็ได้จับให้แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเนาะค่ะ หลักร้อยมีสี่มีห้ามีหกเนาะค่ะมักตัวใดกระจับใส่กระไดเด้อค่ะพ่อแต้มบอกว่า ค่ะถ้าบ่มักอันพ่อแต้มจับคู่ให้ เอฟ ซี ก็ หลักร้อยเนาะค่ะมีสี่มีห้ามีหกกระจับใส่ก็ได้เนาะค่ะเป็นสามตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งบนเจ็ดตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องซ้ายวิ่งซ้ายจวดก็ อย่าพลาดเนาะค่ะ
เลขล่างเอาอยู่บ่เลขล่าง
ก็เอาฝาก เอฟ ซี นำก็ได้พ่อ
อืม
ค่ะล่าง
ห้าตัวเดียวหลักสิบ
หลักสิบเนาะ
ครับ
หลักสิบ ล่างหลักสิบ ห้าตัวเดียวเลยเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหลักหน่วยแม่นบ่พ่อ คืออัน บ่ต้องมีหลักหน่วยหลักหยังเลยล่ะเอาหลักสิบเลยเนาะค่ะ
โอ้เอาไปใส่ หนึ่งสองสามนะ
ค่ะ เป็นห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ค่ะ
ห้าสองห้าสาม
ห้าหนึ่ง ห้าสองเนาะค่ะ ห้าสาม
ครับ เน้นห้าสามตัวห้าสองตัวเดียว
เน้นห้าสองตัวเดียว โอ้ย เอฟซี
ครับ
มักแล้วพอตัวเดียวเลย
อืมบ่ต้องเอาหลายตัวมันเรียกมันออกตัวเดียวนึงเนาะ
ค่ะมันออกตัวเดียวเนาะ
อืมไม่ได้ออกหลายตัวเนี่ย
จ้า
เอาวิ่งวิ่ง
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
ค่ะวิ่งล่างเนาะค่ะ
ห้าตัวเดียว
วิ่งล่างห้าตัวเดียวเลยเนาะพ่อแข็งแข็งเลย
ครับผม
วิ่งห้าตัวเดียว วิ่งห้าตัวเดียวเลยเด่นเด่นเลยเด่นที่ห้าสองเนาะค่ะ
เออครับผม
ค่ะ เด่นที่ห้าสองตัวเดียวแข็งๆเลยพ่อ บอก เอฟ ซี ว่ากลับหรือบ่กลับนี่พ่อ
บ่ต้องกลับตรงๆเลย
ค่ะ บนก็ตรงๆล่างก็ตรงๆเนาะค่ะพ่อ
ครับอันบนอันเน้นเจ็ดหนึ่ง ร่องแปดหนึ่งเด้อ
เน้นเน้นเนาะค่ะเดี๋ยวของเขียนให้วันเน้นนะคะ เน้นเจ็ดหนึ่งนะ
เออร่องแปดหนึ่งร่อง
ค่ะ เน้นเจ็ดหนึ่ง ล่องแปดหนึ่งเนาะค่ะ
ครับผม
โอ้ล่องแปดหนึ่งไปอันนั้นแปดนั่นเฉย แปดศูนย์ ค่ะ ได้เน้นแล้วเนาะค่ะ เน้นทางบนทางล่างแล้วบ่ต้องกลับเด้อค่ะพอแต้มบอก
ครับ
ฟันธงแข็งๆเลยหวดเนี่ย
งาน
ฟันธงแข็งๆเลยเนาะค่ะ
ครับเอา
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อแต้มเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางรัฐบาลฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพ่อ
ครับผมครับผม
ค่ะ
เอาส่งมันเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่เนาะค่ะก็เป็นแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะโค้งสุดท้ายพ่อแต้มเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพ่อแต้มก็ได้ ฟันธงให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อแต้มโค้งสุดท้าย หลักสิบ บนหลักสิบเนาะค่ะมีเจ็ดกับแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนหลักสิบเนาะค่ะเจ็ดกับแปดเนาะค่ะหลักหน่วยเนาะค่ะมีศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะจับใส่เอาเนาะค่ะพี่น้องบ่มักตัวที่พ่อแต้มจับให้พี่น้อง เอฟ ซี กะจับใส่ก็ได้เนาะค่ะที่พ่อแต้มจับคู่ให้เนาะค่ะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะค่ะหลักเจ็ดเนาะค่ะ เด่นที่เน้นๆพ่อแต้มเน้นให้ไม่ต้องกลับเนาะค่ะคือเจ็ดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะแปดหนึ่งนี่เป็นตัวรองเนาะค่ะหลักแปดมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดหนึ่งนี่เป็นตัวรองเด้อค่ะที่เน้นๆบนเนี่ยเนาะค่ะคือเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะไม่ต้องกลับนะคะของพ่อแต้มเนาะค่ะหลักร้อยนะคะหลักร้อยบนมีสี่ห้าหกเนาะค่ะพี่น้องจะจับใส่เป็นสามตัวก็ได้เนาะค่ะพี่น้องหมักเลขสามตัวก็จะจับใส่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องก็ลองจับใส่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องหมักตัวใดเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะคือเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะเด่นๆคือเจ็ดตัวเดียวสายวิ่งสายจวดกระยาพาดเด้อค่ะเนาะค่ะเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องล่าง ล่างหลักสิบเนาะค่ะห้าตัวเดียวเด่นๆเลยนะคะพี่น้องแล้วก็วิ่งล่างห้าเนาะค่ะพี่น้อง พ่อแต้มได้จับคู่ล่างให้เนาะค่ะมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเนาะค่ะเด่นเด่นนี่คือห้าสองไม่ต้องกลับเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพ่อแต้มหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทาง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะของพ่อแต้มนี่เลขวิ่งนี่ก็บ่เคยหลุดเนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะกะ เด่นเด่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะกะอย่าพลาดเด้อของพ่อแต้มเนาะค่ะโค้งสุดท้ายแล้วพ่อแต้มได้ฟันธงให้เน้นๆไม่ต้องกลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแต้มเน้นว่าไม่ต้องกลับเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดกัสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาที่ดังใจคิดเนาะค่ะกับสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ